Yamabuki Ogon ครับ ปลาคุณภาพดีจาก Izumiya นะ body ทรงพลังมาก เป็นปลาสีเดียวที่มีอัตราการเติบโตที่ดีมากๆฮะปลาตัวนี้ เพื่อนๆดู body นะฮะเดี๋ยวผมยกหลังน้องขึ้นมาให้ดู เนาะไหล่หนามากกระโหลกใหญ่นะแล้วความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือฟุกุรินและก็สีของปลา ฟุกุรินเรียงตัวสวยงามมากแล้วเหลืองนี่เป็นเหลืองที่นวลนะฮะ เหลืองนวลสว่างสวยมากๆฮะว่ายในบ่อแบบมีเสน่ห์มาก ดูตลอดทั้งลำตัวนะฮะโครงสร้างเอวไม่มีให้เห็นเลยนะฮะ คือโครงสร้าง smooth มากนะฮะตั้งแต่ปากกระโหลกไหล่ถึงข้อหางเลย ผมนำลงเลี้ยงรวมกับเพื่อนๆในบ่อ25 ตันเนี่ยสำหรับนิไซนำเข้าชุดนี้นะฮะประมาณ10 กว่าตัว ตัวนี้เป็นปลาตัวที่อัตราการโตดีที่สุดนะฮะ ตอนที่รับเข้ามาชิปเข้ามาใหม่มัน50ต้นๆนะฮะ50 เซนนิดๆตอนนี้65 เซนแล้วนะฮะ เลี้ยงอีกนิดเดียวตัวนี้70 บวก ถ้ามีโอกาสใน ไม่นานนะตัวนี้มีโอกาสจะแตะ80แน่ๆ จากอัตราการโตนะฮะดูจากอัตราการโตที่แบบต้องบอกว่ามีอัตราการโตที่ดีมากๆเป็นที่พอใจมาก น่าเลี้ยงมากครับเป็น Ogon ที่แบบรักษาสมดุลโครงสร้างดีมาก